สวัสดีค่ะ พบกับทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปที่พี่ทำเนี่ยจะเป็นคลิปแก้ไขนะคะ ในส่วนของคลิปแรกๆเนาะที่พี่เคยทำแล้วเสียงมันไม่ค่อยชัดเจน แล้วก็ในส่วนของสไลด์อาจจะไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะพี่เพิ่งหัดทำคลิปใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของเทคนิคต่างๆก็อาจจะยังไม่ค่อยเก่งนะคะ อันนี้พี่ก็เลยทำคลิปแก้ไขขึ้นมานะคะ จะได้ฟังเสียงได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปแรกที่จะทำการแก้ไขก็คือ คลิปในเรื่องของการทักทายภาษาญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าการทักทายภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขามีประโยคอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำศัพท์การทักทายกันก่อนนะคะ การทักทายนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าไอซาสึนะคะไอซาสึตัวนี้จะมีความหมายว่าการทักทายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยคนะคะที่เกี่ยวกับการทักทายเบื้องต้นพื้นฐานนะคะของภาษาญี่ปุ่นนะคะว่ามีประโยคอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะก็จะเป็นการสวัสดีนะคะ การสวัสดีของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นช่วงเหมือนของภาษาอังกฤษเนาะก็จะมีสวัสดีตอนเช้ากลางวันเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละประโยคเนี่ยอ่านอย่างไรกันบ้างนะคะตัวแรกเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ใช้ช่วงเช้าหรือก่อนเที่ยงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมือนคำว่า good morning ในภาษาอังกฤษนะคะภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า โอไฮโอโกไซมัส
おはようございます。おはようございます。
หลายๆคนอาจจะได้ยินกันบ่อยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสุภาพนะคะ ในกรณีที่เราต้องการเน้นในเรื่องของความสุภาพเราก็ใช้ประโยคนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการ พูดกับเพื่อนเนาะ ไม่ต้องเน้นความสุภาพมากก็ได้ หรือผู้ใหญ่พูดกับผู้น้อยกว่านะคะ ก็จะตัดคำว่าโกไซมัสออกจะเหลือคำว่าโอไฮโอ
おはよう。おはよう。
อันนี้นะคะก็จะมีความหมายว่าสวัสดีตอนเช้านะคะอ่ะเรามาดูถัดไปนะคะ เป็นการสวัสดีตอนกลางวันนะคะ ตัวนี้จะใช้ตอนบ่ายแล้วก็ช่วงเวลาหลังเที่ยงนะคะ ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษก็คือ good afternoon นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแค่ประโยคเดียวนะคะ เป็นทั้งแบบสุภาพและกันเองนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าคอนนิจิวะ
こんにちは。こんにちは。
อันนี้จะเป็นในส่วนของการสวัสดีตอนกลางวันค่ะเดี๋ยวเรามาดู สวัสดีตอนเย็นกันบ้างนะคะถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษตัวนี้ก็คือ good evening นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีประโยคเดียวเหมือนกันนะคะ เราจะพูดว่า คมบังวะ
こんばんは。こんばんは。
อันนี้ก็จะเป็นคำกล่าวสวัสดีนะคะ ตามช่วงเวลานะคะ ถ้าเราจะต้องการจะทักทายคนญี่ปุ่นเนาะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็ดูนะคะว่าเป็นเป็นช่วงเวลาไหน เราก็เลือกประโยคพวกนี้มาใช้ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู การทักทายนะคะ ในส่วนของการกล่าวราตรีสวัสดิ์เนาะ อันนี้นะคะก็จะใช้พูดกล่าวเวลาที่จะใกล้นอน ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษก็คือ good night นั่นเองนะคะภาษาญี่ปุ่นนะพูดว่านะคะโอยาสุมินาไซ
おやすみなさい。おやすみなさい。
โอยาสุมินาไซนะคะ จะเป็นประโยคเป็นในแบบสุภาพนะคะ แต่ถ้าเราจะต้องการพูดแบบกันเองนะคะ ก็สามารถพูดได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบบกันเองนะคะอ่าอันนี้จะตัดคำว่านาไซออกจะมีแค่ว่าโอยาสุมิ
おやすみ、おやすみ。
อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่สั้นลงมานะคะ จะพูดกับเพื่อนหรือคนสนิทของเรานะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทักทายพื้นฐานนะของภาษาญี่ปุ่นไปแล้วนะคะ ยังไงก็ไปฝึกหัดพูดกันด้วยนะ แล้ววันนี้นะคะทางช่อง Homemade Smile Video ของเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ คราวหน้าเราก็ยังมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นดีๆมานำเสนออย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ มาตะไอมาโช
どうもありがとうございます。